ตรงโตดเด้อครับ FC
ทางต่องวดของปูนะพี่น้องเนาะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจทีมงานของเฮาตามหาตัวเลข
ครับ วาง
เด็ดๆดีๆมาฝาก FC ทุกท่านนะครับผม
ตัวเลข
เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมๆกัน
ช่อง
นะครับ
นรินทร์ตามฝันนะครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ
ค่ะ
มดมัด
เอา
channel นะครับผม
ครับผม
สวัสดีครับ
เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเลยนะคะ
นะครับมดมัด channel นะครับผม
เอาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราด้วยนะคะ
ปูกำลังเขียนตัวเลขให้อยู่ตอนนี้นะครับ นะครับผม เอาไปเบิ่งไปชมไปฟังพร้อมกันเลยพี่น้องนะครับ กราบนมัสการครับปู
เจริญเจริญ 16ตีบัดนี้
ครับ ครับผม16ครับปู
16พคอันบ่
ครับ
16พค2566
เสียดายเนาะปูงวดที่แล้วเกือบแตก3ตัวตรง
มันผ่านไปแล้ว
ครับ
018แม่ตัวแรกหมู่เลย
ครับ ในชุดใหญ่
แม่บ่ที่ปูเขียนออกมาเป็นตัวแยกให้อ่ะแม่น 018
อ๋อ 018
0
แต่ว่าปูจับตัวแยกให้เพิ่นจับให้18 20เนาะ
แต้มเดียว แม่น แม่น
อดีตมันผ่านไปแล้วไม่สนใจกับมัน
ครับ
แต่ว่าก็เข้า56คือเก่าเนาะ56 65
ครับ
เดินหน้าไปเรื่อยๆ สักวันต้องมีสักวันคือเก่าหั่นล่ะ ความหวัง
ครับ
หนูเกือบถึงรางวัลที่หนึ่งอะได้ปูงวดที่แล้ว
เจ้
ครับ
โอ้ย019เนาะ
01 เอาตั้งหลายใบ
แบบเปิดออกมา 1019เนาะ
ครับ
หันไปเบิ่งข้างหน้าเลยบ่ถูกโอ้ยเสียดายแฮง
ครับ ตั้งหลายใบแม่นบ่
สองใบ
อ๋อคือเห็น
สองใบแล้วก็จะมี910แล้วก็
บ่ อ๋อ
109
เกี่ยว
แม่น
สามตัวก็บ่ได้ติ
แต่ว่าซื้อแต่ลอตเตอรี่ไงนี่ล่ะเสียเปรียบเพราะว่าเราซื้อลอตเตอรี่ไงเพราะเราซื้อลอตเตอรี่แล้วสามตัวมันขึ้นเงินบ่ได้ไง
อ๋อ ครับแม่นแม่น
ธรรมดาล่ะ
แม่น
ธรรมดา ไม่ใช่ของเรา
งวดนี้ล่ะปู่
ยังทันได้ฮอดมือของเรา
ยังบ่ทันที่ของเรา
ครับ อ๋อ มีในชุดมักแล้ว
มาแต่ไสติ
นะครับผมมีในชุดมักแล้ว
นั่น มาแล้วดอลลาร์
ครับ
มักแล้ว
ครับ ชุด3ตัวนี่
สามตัว เอา สีคาถาใส่บันไดก็ยังบ่นั่นอยู่
<laughs> อันนี้เป็นเลขสี่ทิศนะครับผม นะครับ9 3 4 0 2 6แล้วก็5 1
มีแววเราไป
ครับผม
ส่งเขาซิ่ง93 94บันไดก็ยังบ่ได้เหรียญน้ำเขาอยู่
ครับ
<laughs> มาถือซุ่มหนึ่งผีโอ้ยวังหันก็ได้ มันหลายตัว
มันก็ดังแฮงเด้ปู่93
แต่ว่า
94งวดที่แล้ว
ก็จังว่าเฮียน้ำเขานั่นละกระแสนั่นละ มันก็เลยเป็นกระแสซะ
หนูเว้ากับแอดมินอยู่ว่าอั่น สิเรียกนายกผู้ใดก็ได้ที่ล็อกเลขให้หนูถูกซุงวดว่าซั่น
แง่กระแสเขา
นายกได้
บาดนี้เอากระแสเจ้าของรถบาดนี้ จวด
เลขสี่ทิศปูเนาะพลาดไปเนาะครับงวดเมื่อกี้นี่
อันนี้คือเลขหยังคะปู่
เอาก็เรียกเขียนให้กูเทียนั่นละ
เลขสี่ทิศปู
มันจีว่ากูจับใส่น้ำซุปนี่ละ
เนี่ยมัน
เลขมีที่มา
ครับผม
มันไปเข้ากับชุด3ตัวปูน้ำเด้นี่นะครับ
เขาเนี่ยมันบวกใส่กันอยู่ใน
นั่นตัวดอลลาร์มากนะ 783นะพี่น้อง
อันนี้มันนี่ละ
นะครับ
ต่อไป เอาแบบไหนบ้านี่
ปูที่จับคู่เด็ดให้
กู้เด็ด เอา83 93
ครับ93 83
มาอันสี่เด้
มันอยู่ในตารางพร้อม
95เด้
ครับ95
มาสั่นเนาะ
ครับ
596มันคืองามตัวนี้ไหม
ครับ
ครับ
เนาะ
ครับ
แม่นครับ
<laughs> สบายเนี่ยตัวนี้ก็ติดอยู่นี่57
<laughs>
75ซะ
ครับ
ครับเอา
ครับ
ต่อไป73ก็มันมาอยู่นี่73ตัวนี้ก็ได้มันเต็มที่มันเดือน
ครับ เป็นทีมเลยครับปู783
73 73นี่เห็นบ่นี่ นี่มันเขาที่มันเลย74เอาไปยังเบื้องในเรานี่ก็ยังมีที่นี่74 75นี่
ครับ
เนาะ
ครับ ติดอยู่ในทีม เลขมีที่มา
78 78ก็มานี่ไล่เอาซุ่มนี่ลงยังแล้ววะ
ครับ
มันก็จะบ่จวดยาอยู่นี่ ได้แหละ57 75 74ไปยังสั่นล่ะสิมาอันสิล่ะคือว่า73เอาไปเอาแล้วเนาะ
ครับ
74 83ก็เอาแล้ว เหลือแต่96เนี่ยสิ้น
ครับ
<laughs> เอา3ตัวอยู่บ่ เกินให้เอา
ครับเอาเลยปู
3ตัวหน้าหลังลอตเตอรี่
ครับมันละ
รางวัลที่1รถ
783นั่นแหละครับตัวมากปู
เอา895
ครับ
บัดนี้ก็
หน้าหลังลอตเตอรี่ด้วยพี่น้องปูอ่ะ
4 4 5 7มันออก56หรือมันออก57ก็ได้ดิ โอ้ซ้ำนี่แหละบ่ซะก่อน
ครับผม
ค่ะ
ใส่คาถา
ครับ
มหาละรวย
รวยรวยรวย
รวยไม่เลิก
ครับผม
อย่ารวยนะ
ครับ
รวยให้เป็นรวยดิ
ให้รวยไป
ครับ
มัดไว้ดินแน่น
เลย
ครับ
นั่น ฮะ บานี้ตัวระวัง
ครับตัวระวัง
ตัวระวัง เต็มเต็มได้ ตัวระวังเอา ใส่เนาะบานี้สีแดงนี่เว้ย
ครับ
จังสิเอฟซีรุ่น
ครับแม่นครับ
สวจังสิเห็นชัดแจ๋ว
ครับ
ตัวระวังเด้อแม่เด้อ
297ครับผมตัวระวัง3ตัว
96 97นี่ต้องมา
แดงครึ่งๆเลยครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่ามันติดนี่อยู่แล้ว เพื่อขึ้น ตัวนี้เอาไปนั่น อันนั้นนี่นะเลขลักมันลักอันวิ่งลักยางมันนั่นเข้า3ตัวนี่ว่างัน
ค่ะ
ครับ
ครับ
เลขซุ่มนี่ นี่
เลขวิ่งเลข
อ้าวยังไม่สรุปหรอกใกล้มือมันกัน
ครับผม
ค่ะ
เอาเป็นชุดเต็มไปสักก่อน
เอาเอาชุดเต็มไปเบิ่งเป็นแนวทางซะก่อนเนาะ
เต็มเต็ม
ครับ
คันให้ไปเน้นๆหลายก็เจ้าก็สิอั้นไว้โพด
มันสีอัน
ค่ะ
ซื้อไปรถนี่
297แม่นบ่ปู่
ครับผม
297 96
ค่ะ
ดอลลาร์เอาสรุป
เอาค่ะ
เอากันเลย
<laughs> บ่มี
ปูกะสรุปมาให้แล้วเนาะค่ะในสูตรเต็มนะคะแล้วปูกะดึงออกมาให้แล้วเนาะสี่ทิศเนาะค่ะเฮาเบิ่งกันสี่ทิศก่อนเนาะ
บ่มีกักมีแก๊ก <laughs> นั่น
สี่ทิศนะคะมี 93 40 26 51 นะคะเลขวิ่งเลขติดค่ะมี3มี4มี7มี8ค่ะปูดึงออกมาได้เป็นตัวเน้นนะคะก็จะมี83
เอา มาไปรู้บัด
93 95 75 73 74 96นะคะชุด3ตัวค่ะปูดึงออกมาเด่นๆมี783 895แล้วก็457นะคะเลขที่ต้องระวังนะคะก็คือ297นะคะ นั่นปูวงกลมให้แล้วเนาะ
เอาไป
83
ครับ
แซมเปิลซะก่อน
83 นะครับผมแซมเปิล
ค่ะ
ตัวหนึ่ง ล่าง
83ล่างมาสั่นอ้าวค่ะ
<laughs>
ผู้ใดมากก็ตามนะคะสำหรับคลิปนี้นะ
ครับ
มากก็จัดขัดก็ผ่าน
คะหมดละหมดมัดคอตัว ลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
แนวทางเท่านั้นมันบ่
ครับ
<laughs> เอาปัวไปมือไหม
ครับนี่ก็เลขของ
<laughs>
ปูกุดใหญ่ครับผมก็ลงให้แล้วนะครับแนวทางของปูกุดใหญ่
บ่มันถือในนั่นเนี่ย
ครับ ปู่05
เออ ดู
ปู่05บ่ครับ
เออปู่05อันเดียวกันนั่นละก็พ่อไป
ครับโอ้ผมมาเขาจะปู่กุดใหญ่นะครับผม
ปู่กุดใหญ่หรือปู่05ก็ได้
เขาตั้งไอ้สองนิกเนมไหม
ครับผมบ่เป็นหยังครับผม อันนี้เป็นปู่05นะครับ การเดียวกันนะครับกับปู่กุดใหญ่นะครับ ผมการเดียวกันครับผม ตอนนี้ปู่เพิ่นก็ให้แนวทางมาแล้ว เลขสี่ทิศนะครับ ผมให้ 93 40 นะครับ 26 51ครับผม กับสองตัวนี้เน้นกับ3กับ4นะครับ ผม เลข7กับ8นะครับ ผมเลขวิ่งของปู่เพิ่นนะครับ ผม เลขสองตัวอีกสุดนะครับ ผมกับมี83 93 95 75 73 74 96นะครับ ผมสองตัวระวังก็มี3ตัวนะครับ297ครับผม3ตัวปู่เพิ่นก็ลงให้แล้วนะครับ ให้ระวังไว้เลยนะครับ ตัวนี้783 895และก็อีก457ครับผม ลงคาถาให้แล้วรวยรวยรวยนะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ ปู่05นะครับงวดวันที่ 16 พฤษภาคม2566นะครับผมแคปหน้าจอไว้เด้อครับเนาะอยากถูกอยากรวยน้ำกันก็แคปไว้ปู่05นะครับผมสำหรับคลิปนี้นรินทร์ตามฝันกันล่าพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ